หลังจากเปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับ มันจะมีเสียงดังแล้วก็มี ตัวหนังสือสีแดงขึ้นเตือนนะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้ถอดส่วนตรงนี้นะครับ มา มาล้างทำความสะอาดนะครับ มันจะมีมุมที่ เซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับ ความ ผิดปกติของเครื่องนะครับ มันก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับ มันจะเป็นเพราะว่าไอ้ตรงเซ็นเซอร์ตรวจจับเนี่ย จุดสัมผัส ที่เซ็นเซอร์ตรวจจับเนี่ยมัน มันสกปรกนะครับ ก็ให้มาทำความสะอาด ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เช็ดให้มันแห้งสักนิดนึงนะครับ บริเวณนี้ ส่วนข้างในไม่ต้องนะครับ เพราะว่ายังไงก็เปียกน้ำอยู่ดี เช็ดเฉพาะข้างบน จากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ ต้องใช้วิธีหมุนนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกลียวของมันอยู่ หมุนเข้าไปจนสุดนะครับ กดลงไปให้มันสุดนะครับ แล้วก็แหวนครอบ
จากนั้นก็ใส่ท่อน้ำนะครับ
โอเค เช็ดให้แห้งสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ชุด อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ฝาครอบ
แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ
แล้วก็เปิดน้ำ ต้องน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเท่านั้น นะครับ การทำงาน ตรงนี้บ่งบอกว่าน้ำ ได้ผ่านไส้กรองครับ มันก็จะไม่ดังแล้วนะครับ เป็นว่าปัญหา แก้ไข หวังว่าคลิปนี้จะช่วย เพื่อนๆหลายๆคนที่มีปัญหา เช่นนี้ได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ